ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Shift Zone แหล่งรวมเรื่องราวรถใหม่รีวิวละเอียดและการวิเคราะห์เชิงลึกสำหรับคนรักรถ ถ้าเพิ่งเข้ามาครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในรถ SUV ที่หลายคนรอคอยมากที่สุดแห่งปี นั่นก็คือ Toyota Fortuner 2025 รถที่ครองใจผู้ใช้มาอย่างยาวนาน ทั้งในเอเชียแอฟริกา และตลาดอื่นๆ ทั่วโลกด้วยความทนทานความน่าเชื่อถือ และภาพลักษณ์ที่โดดเด่นคราวนี้ Toyota ได้ยกระดับ Fortuner ให้ล้ำสมัยขึ้นกว่าเดิมผสมผสานดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ถูกพัฒนาจนกลายเป็นแพ็กเกจที่น่าตื่นเต้นสำหรับทั้งแฟนรุ่นเก่าและคนที่กำลังมองหารถ SUV คันแรก มาเริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Fortuner 2025 มาพร้อมโฉมใหม่ที่ดุดันขึ้นด้านหน้าติดตั้งกระจังขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวที่ให้ความสว่างชัดเจนและพรีเมียม กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้แข็งแกร่งกว่าเดิม เส้นสายรอบคันดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากขึ้น ด้านท้ายมีไฟท้ายเลดดีไซน์บางเฉียบพร้อมสปอยเลอร์ใหม่และเสริมด้วยเส้นโครเมียมเพิ่มความหรูหรา Fortuner ยังคงไว้ซึ่งบุคลิกที่สง่างามและ 2025 ก็ยิ่งทำให้ดูโดดเด่นเหนือคู่แข่ง มองจากด้านข้างก็ยังคงเอกลักษณ์ซุ้มล้อขนาดใหญ่และความสูงใต้ท้องรถที่มากพอสำหรับการลุย ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยจะได้ล้ออัลลอยลายใหม่ตั้งแต่ 18-20 นิ้วให้เลือกทั้งสไตล์หรูและลุย เข้ามาที่ห้องโดยสารนี่คือจุดที่แฟนๆ จะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดโตโยต้าปรับดีไซน์แดชบอร์ดใหม่ทันสมัยกว่าเดิม พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใช้งานง่าย และตอบสนองไวแผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลบางส่วน และในรุ่นสูงสุดจะได้จอดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ปรับแต่งได้หลายธีม เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศเพิ่มความสบายตลอดการเดินทางโตโยต้ายังใส่วัสดุซับเสียงรอบคันลดเสียงถนนและเสียงเครื่องยนต์ เหมาะมากสำหรับการเดินทางไกลเบาะแถว 2 กว้างขวาง นั่งสบายส่วนเบาะแถว 3 ยังคงเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือใช้เป็นที่นั่งเสริม ฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่างไฟ ambient ระบบเสียง JBL และแท่นชาร์จไร้สายก็เพิ่มบรรยากาศหรูให้ห้องโดยสาร พูดถึงเครื่องยนต์กันบ้างโตโยต้ายังคงให้เลือกทั้งเบนซินและดีเซล แต่ไฮไลท์ใหม่คือระบบ Mild Hybrid ดีเซลที่มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบ จับคู่กับระบบ 48 โวลต์ให้กำลังประมาณ 201 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร ยังทรงพลังเหมือนเดิมแต่ช่วยประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ส่วนเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร ก็ยังมีให้เลือกให้กำลังราว 164 แรงม้า เกียร์มีทั้งแบบธรรมดาและอัตโนมัติ 6 สปีดที่ได้รับการปรับปรุงให้เปลี่ยนนิ่มและตอบสนองดีกว่าเดิม ด้านสมรรถนะการลุย Fortuner 2025 ยังคงไม่ทำให้ผิดหวังระบบขับเคลื่อน 4 ล้อใหม่มาพร้อมโหมดการขับหลายรูปแบบ เช่นโคลนทรายและหินพร้อมระบบ Hill Descent Control และ Diff Lock ไฟฟ้าช่วยให้การลุยทางโหดเป็นเรื่องง่าย ระยะความสูงใต้ท้องรถมากกว่า 220 มิลลิเมตรลุยได้สบาย ระบบความปลอดภัยก็ถูกยกระดับด้วย Toyota Safety Sense ที่มี Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบป้องกันการชนพร้อมตรวจจับคนเดินถนน และไฟสูงอัตโนมัตินอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบควบคุมเสถียรภาพ ABS EBD และจุดยึดเบาะเด็ก ISOFIX ครบถ้วน ราคาคืออีกปัจจัยสำคัญโตโยต้าตั้งราคาสูงขึ้นเล็กน้อยเพราะฟีเจอร์และเทคโนโลยีใหม่ โดยเริ่มต้นราวๆ 1.3 ล้านบาทไปจนถึงกว่า 1.8 ล้านบาทขึ้นอยู่กับตลาดและรุ่นย่อย แต่เมื่อคิดถึงความทนทานมูลค่าขายต่อและบริการหลังการขายที่กว้างขวาง ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่มองหารถใช้งานยาวๆ แล้ว Fortuner 2025 เหมาะกับใคร เหมาะทั้งครอบครัวที่ต้องการรถ 7 ที่นั่งคนที่ชอบลุย และคนทำงานที่ต้องการรถที่มีภาพลักษณ์ภูมิฐาน Fortuner รุ่นใหม่นี้ผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความหรูทันสมัยได้ลงตัว คู่แข่งอย่าง Ford Everest Isuzu MUX และ Mitsubishi Pajero Sport ก็ยังน่าสนใจแต่ชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของ Toyota Fortuner ยังทำให้มันโดดเด่นไม่แพ้ใครโดยเฉพาะกับระบบ Hybrid ใหม่และเทคโนโลยีความปลอดภัยล่าสุด สรุปแล้ว Toyota Fortuner 2025 คือการสานต่อความสำเร็จในอดีตและก้าวสู่อนาคตมันดูใหญ่ขึ้นดุดันขึ้นฉลาดขึ้น และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ไม่ว่าจะขับในเมืองทางไกล หรือเส้นทางออฟโรดรถคันนี้ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกการเดินทาง นี่ก็คือการรีวิวเจาะลึก Toyota Fortuner 2025 แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ชอบดีเซลดั้งเดิมหรือสนใจดีเซล Hybrid มากกว่ากันคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Shift Zone เพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขับรถอย่างปลอดภัยและสนุกไปกับทุกเส้นทางครับ